ทองทิพย์นะครับ สวัสดีท่านดรปรเมธีนะครับ Good morning Rob แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ที่เข้ามารวมถึงทางออนไลน์ด้วยนะครับ ก็อย่างที่พิธีกรเรียนเมื่อสักครู่นะครับว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ สิบสอง จริงๆที่ผ่านมาใน ห้าหก ปีหลังเนี่ยเราจะเน้นเรื่องของสตาร์ทอัพแล้วเรื่องของเทคโนโลยีในการเปลี่ยนผ่านนะครับ วันนี้อาจจะมีมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะครับโดยเฉพาะ ปีที่ผ่านมานะครับเราเห็นอะไรหลายๆอย่าง ในในโลกใบนี้นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับพลังงานนะครับ ราคาน้ำมัน สี่สิบ บาทนะครับจากที่ไม่เคยเห็นมานานแล้วก็เกิดกลับมาเห็นมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับก็เลย วันนี้จะมี อีกมุมมองหนึ่งที่จะมาเล่าสู่นะครับให้ท่านผู้ฟังแล้วก็ทุกๆคนได้ฟังกันนะครับ จริงๆทราบไหมครับว่า เราใช้พลังงานในหนึ่งวันเนี่ยประมาณเท่าไหร่ หนึ่งวัน ตัวนี้ผมก็เพิ่งไปเรียนรู้มานะครับเขาใช้คำว่า exajoule หนึ่งจูลก็คืออย่างที่เราเรียนฟิสิกส์มานะครับของมวลหนึ่งกิโลกรัมเคลื่อนที่หนึ่งเมตรใช้พลังงานหนึ่งจูล ในหนึ่งวัน ทั่วโลก ใช้พลังงาน หนึ่งจุดเจ็ด exajoule exajoule คืออะไรครับ นะครับเรามี ล้านหนึ่งคือ million นะครับพันล้านคือ billion ล้านล้านคือ trillion พันล้านล้านคือ quadrillion ล้าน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 สามตัวเนี่ยคือ quintillion exajoule คือ สิบยกกำลังสิบแปด เพราะฉะนั้นในหนึ่งวันเนี่ยนะครับเราใช้พลังงาน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านล้านจูลต่อวัน ทีนี้บางคนก็บอกแล้วมันมันคืออะไรมันยังไงนะครับ Put it into perspective เท่ากับว่าในทุกๆวันพลังงานที่เราใช้เนี่ย เทียบเท่ากับเครื่องบินเจ็ดสี่เจ็ด บิน รอบโลก หนึ่งแสนรอบ ทุกๆวันนะครับเครื่องบินเจ็ดสี่เจ็ดบินรอบโลก หนึ่งแสนรอบนั่นคือพลังงานที่เราใช้ หรือ เครื่องบินเจ็ดสี่เจ็ดบินจากโลกไปดวงจันทร์วันละ ห้าพัน รอบ นะครับคิดดูว่าพลังงานที่เราใช้อยู่วันนี้ นี่คือต่อวันนะครับถ้าปีหนึ่งก็นะครับหกร้อยยี่สิบสี่ เอ็กซาจูลต่อปี นั่นคือพลังงานที่เราใช้อยู่นะครับซึ่งต้องบอกว่ามันมโหฬารมาก นะครับแล้ว อย่างที่พูดมาตลอดนะครับว่าเราบอกว่าเราวันนี้จะไม่ใช้พลังงานเชื้อเพลิงและเอ่อฟอสซิลแล้ว ปิดสวิตช์แล้วเป็นพลังงาน renewable ทั้งหมด เราจะต้องหาพลังงาน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านล้านจูลเนี่ยมาชดเชยทั้งหมดนะครับ เป็น process ที่ไม่เปลี่ยนขึ้นในไม่เปลี่ยนแปลงภายในวันเดียว ใช้เวลาใช้เวลานานพอสมควร ผมเลยยกตัวอย่างนะครับอ๋ออันนี้อีกอันหนึ่งแน่นอนครับ พลังงานที่เราใช้นะครับ ถ้าดูก็มีรูปประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีนะครับ จี ดี พี โลกเนี่ยเราเห็นเลยนะครับ เมื่อร้อยกว่าปีแค่ หนึ่ง ล้านล้านเหรียญ ผ่านมา หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีเนี่ย เก้าสิบหก ล้านล้านเหรียญ ถ้าดูประชากรจาก หนึ่งจุดเจ็ด ล้านนะครับมา สามจุดสาม ล้าน แล้วมาที่ เก้าสิบหก ล้านล้านเนี่ยประชากรนะครับ หนึ่งเก้าหกศูนย์ ก็ให้เขาไล่กันผมผมเกิดปี หนึ่งเก้าหกห้า เนี่ย ผมคนที่ สามพันเจ็ดร้อย ล้าน นี่ก็ สามพันสามร้อย ล้านใกล้เคียงนะครับ วันนี้มีประมาณ แปดพัน ล้านคน แต่สิ่งที่ชัดเจนนะครับ จี ดี พี โลกเนี่ยจาก สอง ล้านล้านเหรียญเนี่ยขึ้นมาที่ เก้าสิบหก ล้านเหรียญ ประชากรโลกเพิ่มขึ้นแค่ หนึ่ง เท่าตัว แต่ จี ดี พี โลกเนี่ยเพิ่มขึ้นมาประมาณ สี่ เท่าตัว เบื้องหลังทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือพลังงานนะครับ ประสิทธิภาพประสิทธิผลของโลกใบนี้ที่เราอยู่กันวันนี้นะครับสะดวกสะดวกสบายไปไหนได้เนี่ยเบื้องหลังทั้งหมดเนี่ยคือพลังงานที่เราใช้อยู่นะครับแล้วพลังงานทำให้ จี ดี พี โลกเนี่ยเราก็ทุกอย่างมันดีขึ้น แต่จากนี้ไปล่ะ อีก สิบ ปี ยี่สิบ ปี หรืออีก สามสิบ ปีนะครับ โลกจะมีหมื่นล้านคน พลังงานจะเป็นยังไงครับ ก็มีคนศึกษานะครับ มีคนทำ projections ถ้าไม่ทำอะไรการบริโภคพลังงานเนี่ยจาก หกร้อยยี่สิบสี่ ล้านล้านล้านจูลต่อปีเนี่ยก็จะขึ้นมาโอ๊ยโทษทีก็จะขึ้นมาที่ประมาณ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยสี่สิบ ล้านล้านล้านจูล แต่ถ้าเราช่วยกันผลักดันช่วยกันผลัดเปลี่ยน มันจะลดลงมาเหลือ ห้าร้อยสามสิบสอง อันนี้ก็เป็น projection นะครับที่ควรจะมีอยู่ แต่ว่าก็คือผมคิดว่าก็เป็นมีการสื่อนะครับว่าว่าว่าเราวันนี้เริ่มตั้งใจที่จะทำอะไรละแต่จะไปถึงหรือเปล่า ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกอีกรอบหนึ่งว่าเราจะไปถึงจุดนั้นได้หรือเปล่านะครับเอ่อก็ก็ก็ผมว่า take away ช็อตแรกก็คือพลังงานที่ใช้เนี่ยเยอะมาก เราใช้พลังงานเยอะมาก แล้ว key driver ถ้าจะดูเนี่ยก็คือสีดำสีเทาตรงนี้ก็คือ fossil นะครับเท่าแล้วแล้วถ้าเราจะ replace มันทั้งหมดนี้ได้อย่างไร ตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งที่เราเห็นเห็นได้ค่อนข้างชัด แล้วก็ใกล้ตัว แล้วทุกคนก็พยายามผลักดันกันอยู่ ก็คือเรื่องของรถยนต์นะครับ ผมเลยเอาประวัติศาสตร์รถยนต์มาเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับ รถยนต์คันแรกนะครับ โดย Mercedes-Benz ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก นะครับ แล้ว อย่างที่เราทราบกันนะครับ first first หรือ second revolution industrial revolution คือ mass production หนึ่งเก้าหนึ่งสาม นะครับ Ford เนี่ยมาทำเป็น mass produce นะครับ แล้วก็ผ่านมาประมาณ เก้าสิบ ปี วันนี้ก็แล้วแต่ใครว่านะครับ ตัวเลขมีตั้งแต่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านคัน ถ้านับเฉพาะ passenger car จนถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านคัน คือ populations ของรถที่อยู่ในโลกใบนี้ คือประชากรรถทั้งหมดที่อยู่ในโลกใบนี้นะครับ เขาพูดกันถึงเช่นเดียวกันนะครับ จริงๆรถรถรถ อี วี นี่แล้วก็ผลิตกันมานานพอสมควรนะครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งแปดเก้าเจ็ด ปี สองพันสิบสอง นะครับ ก็เริ่มเป็น mass produce จาก Tesla เนี่ยนะครับ ที่อันนั้นจะเป็น Tesla Model วันนะครับ ที่แปลงจาก Lotus ที่เป็นรถแข่งมาเป็นรถ อี วี นะครับ ทุกคนมองว่า สามพันสามสิบ นะครับ ปี สองพันสามสิบ จะมีรถ สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นรถ อี วี ผมทำง่ายๆ ผมว่าไม่ต้อง สามสิบเปอร์เซ็นต์อะเอาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เรา expect ว่าจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาถึง สองพันสามสิบ เนี่ยนะครับ ก็มีเวลาประมาณ เก้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย มีรถ อี วี อยู่ สิบเจ็ด ล้านคัน สิบเจ็ด ล้านคัน ปี สองพันสามสิบ เนี่ย มี population รถนะครับ คิดว่าจาก หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เป็นสัก สองพัน ล้านคัน ผมขอแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ สองร้อย ล้านคัน สองร้อย ล้านคันนะครับ วันนี้มีอยู่ สิบเจ็ด ล้านคัน เอาเป็น ยี่สิบ ล้านคันแล้วกัน ปัดปัดปัดเศษให้ เพราะเหลือเวลาอีก เก้า ปีมา สองร้อย ล้านคัน คือต้องผลิตรถ อี วี ปีละ ยี่สิบ ล้านคัน ปีละ ยี่สิบ ล้านคันนะครับ ก็คืออีก เก้า ปีคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านคัน บวกที่มีอยู่ในสต็อกอีก สิบเจ็ด หรือเซว่า ยี่สิบ ก็คือ สองร้อย ล้านคัน อันนี้คือขอแค่ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ปีละ ยี่สิบ ล้านคัน ปีละ ยี่สิบ ล้านคัน คือต้องการโรงงาน Gigafactories เนี่ย ที่มีกำลังการผลิตนะครับ ณ วันนั้นคือตั้งแต่ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปนะครับ สองพัน กิกะวัตต์ hours ต่อปี สองพัน กิกะวัตต์ hours โรงงาน Gigafactory ที่เรามีอยู่ประมาณสัก ห้าถึงสิบ กิกะวัตต์ hours เราต้องมีประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แห่งวันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ Gigafactory วันนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมเข้าใจว่ามีไม่ถึง สิบ แห่ง แล้วการสร้างโรงงานแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ จะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ปี เปลี่ยนใหม่ วันนี้ทุกคนเห็นภาพแล้ว ต้องรีบเร่งสร้างโรงงานแบตเตอรี่ทั้งหมด เพราะฉะนั้นใน สาม ปีนี้เร่งสร้างเต็มที่ ทุกคนสร้างทุกประเทศสร้างโรงงานแบตเตอรี่หมด จะใช้เวลา สาม ปี เพราะฉะนั้นเราเหลือเวลา ห้า ปี เมื่อสักครู่ปีละ ยี่สิบ ล้านก็จะเป็นปีละ สี่สิบ ล้าน นะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องมีโรงงานแบตเตอรี่เริ่มสร้างวันนี้เลย แล้วใน สาม ปีเปิด สามร้อย Gigafactories แล้วผลิตได้ปีละ สี่พัน Gigawatt hours ถึงจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ของ population เป็นรถ อี วี อันนี้เราไม่พูดถึงนะครับว่าจริงๆ บางจากเคยเล่าให้ฟังว่าไปลงทุนเหมืองลิเธียม ปีที่เราลงทุนเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้วเนี่ย เหมืองลิเธียมตันละ แปดพัน เหรียญ วันนี้ตันละ ห้าหมื่น เหรียญ ถ้าเราสร้างอีก สามร้อย Gigafactories Demand Supply Balance ของ raw material จะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่จะอยากจะเรียนให้ฟังว่าสุดท้ายมันไม่มี single solution ของทุกอย่างในโลกมันไม่มี single solution มันคงต้องมีอะไรที่เราดูกัน จะเป็นขออภัย จะเป็น เอฟ เอส จะเป็น fuel cell นะครับ หรือจะเป็นจะเป็นไฮโดรเจน นั่งคุยกับอาจารย์ทองทิพย์เมื่อสักครู่เหมือนกัน ผมว่าใน longer terms นะครับไฮโดรเจนอาจจะเป็นคำตอบนะครับ ก็ก็เป็นเรื่องที่ผมว่าผมผมจะฝากว่าทุกๆอย่างเราพยายามเกียร์ไป direction เดียว แต่มันไม่มีไม่มีคำตอบเดียวที่จะตอบโจทย์ได้ ถ้าเทียบกับปริมาณ energy ที่เราที่เราใช้กันอยู่ในวันนี้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ อย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ อันนี้คือ configurations ของพลังงานในวันนี้ หกร้อยยี่สิบสี่ exajoule นะครับ สองพันห้าสิบ จะลดลงมาเพราะ net zero นะครับ ในบริบทเดียวกันที่ผมอธิบายเรื่องของรถ อี วี คล้ายๆกันครับ คือถ้าเราไม่เคลื่อนอะนะครับ ถ้าเราจะต้องลงทุนนะครับ วันนี้เนี่ย renewable renewable จริงๆ หลักๆ นี่คือ hydro นะครับ ก็คือเขื่อน ซึ่งเรามีกับเรามาประมาณห้าสิบ ปี หกสิบ ปีแล้ว โซล่ากับ wind farm เนี่ย วันนี้แค่ สองเปอร์เซ็นต์คิดเป็น สิบสอง exajoule ที่ผลิตผลิตได้ ถ้าเราจะต้องให้มีถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย คือ สองร้อย exajoule เนี่ย เงินลงทุนตั้งแต่วันนี้ ไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ล้านล้านเหรียญต่อปีทุกปีไปอีก ยี่สิบ ปี ผมผมเปรียบเทียบรถเมื่อสักครู่ให้ฟังนะครับ สเกลคล้ายๆอย่างนั้น เพราะฉะนั้น target เดียวกันเนี้ยเหมือนกัน ถ้าเราจะถ้าเราจะขยับขยายนะครับ การลงทุน renewables เงินลงทุนอีกมาก แล้วยังไม่พูดถึงเรื่องของ raw material demand supply เรื่องของ commodities price ซึ่งวันนี้ก็ราคาค่อนข้างสูงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไปไปเหมือนกัน แล้วผมคิดว่า likely case ก็ยังน่าจะเป็นอย่างนี้มากกว่านะครับ การลดลงอาจจะไม่ได้ลดเพิ่มขึ้น แล้วส่วนที่เป็นฟอสซิลเนี่ย ก็ยังคงจะต้องมีอยู่นะครับใน longer terms เป็นเป็น fact ที่เราไม่อยากได้ยิน เราไม่อยากได้เห็น แต่มันเป็น fact ที่เราต้องรับรับความจริงว่าถ้าเรายอมรับ scenario นี้ การแก้ปัญหามันจะเป็นอีกวิธีหนึ่ง ถ้าเราบอกว่าเป็น scenario เมื่อสักครู่ การแก้ปัญหาก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่ง เราคิดว่าจะไม่ใช้ฟอสซิลแล้ว เราคิดว่า renewable จะตอบโจทย์ให้ทั้งหมด ซึ่งมันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นคือต้องต้องตอบให้ตรงจุด ต้องแก้ปัญหาให้ตรงจุดใช่ไหมครับ ถ้าเราเมื่อรู้ว่าเราต้องสุดท้าย เรายังต้อง rely กับฟอสซิลมันถึงเป็นถึงมาของของธีมของวันนี้ว่า Energy Security กับ Carbon Sequestration ฟอสซิลจะอยู่กับเราและอยู่กันนาน เพราะฉะนั้นปัญหาที่แท้จริงคือเราต้องหาทางเอาคาร์บอนไดออกไซด์จากโลกกลับเข้ามานะครับ ที่ที่คุยกันเมื่อสักครู่คุยกับคุณร็อบเหมือนกันนะครับ ผมว่าอันนี้เราเห็นกันเยอะ อันนี้คือที่เรียกว่าสามเหลี่ยมเจ้าปัญหาของวงการพลังงานนะครับ ความมั่นคงทางด้านพลังงาน ราคาพลังงานที่ทุกคนเอื้อมถึงได้ กับความยั่งยืนทางด้านพลังงานสองในสามเนี่ยจะไปด้วยกันได้ แต่ทั้งสามอันเนี่ยไปด้วยกันไม่ได้ ตัวอย่างเช่น เราต้องการ energy securities เราลงทุนในฟอสซิลมโหฬารสุดท้ายราคาน้ำมันถูกนะครับ fossil ไอ้ security เต็มที่มันไม่ sustain มันไม่ยั่งยืน มันปล่อย emissions โลกร้อน เดือนที่แล้วเราเห็นว่าฝนตกหนักขนาดไหน น้ำท่วมกรุงเทพอย่างไร หรือเราบอกว่าเราจะเน้นเรื่อง sustainability ทั้งหมด วันนี้เราเกียร์ไปตรงนี้ทุกคนนะครับ เราจะเป็น renewable คือคำตอบ แล้ว renewable คือ the only answers to the crisis ถ้าลงทุนนี้ทั้งหมดสุดท้ายต้นทุนของ renewable ก็จะลดลงมา จะเป็น affordable ราคาจะสู้ได้ ที่หายไปคือ security ครับ วันที่ไม่มีแดดคุณจะทำยังไง วันที่ไม่มีลมคุณจะทำยังไง แบตเตอรี่ storage ที่คุณมีอยู่แล้วมัน run out ขึ้นไปแล้วคุณจะทำยังไง อะไรคือ backup ของคุณ เพราะฉะนั้นสองในสามไปด้วยกันได้ แต่ว่าทั้งสามมันเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมือนกับเราโยนลูกบอลนะครับ มันต้อง juggle แล้วเราก็ต้อง balance ให้ดีนะครับ เป็นสิ่งที่อยากจะเรียนว่าวันนี้ต้องกลับมา revisit ตรงนี้นะครับ เราก็ลองดูว่าคืออะไร แน่นอนครับ โลกปัจจุบันที่เรามีอยู่นะครับ ระบบนิเวศนะครับ เราขุดน้ำมันเรามากลั่นเรามาใช้เป็น product แล้วเราก็พึ่งว่าต้นไม้ใบไม้ใบหญ้าทั้งหลายแหละที่มีอยู่ในโลกนี้ จะช่วยในการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ออกไป มันใช้ได้เมื่อสัก สามสิบ ปีที่แล้ว ตอนที่ตอนที่ จี ดี พี โลกยังต่ำกว่านี้ ประชากรโลกยังน้อยกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นที่อยากจะชาร์ตที่อยากจะมาแชร์ที่อยากจริงๆ vision ใหม่ของบางจากคือ crafting a sustainable world นะครับ ก็คือพยายามที่จะช่วยกัน craft ตัว sustainable world ตรงนี้ ผมคิดว่าเนี่ยครับ ระบบนี้อย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ว่าพลังงานที่เราใช้เยอะมาก แล้วมันไม่สามารถตอบโจทย์ได้ว่าเราจะใช้เฉพาะ renewable อย่างเดียว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือทำช่วยกันสร้าง ecosystem ใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ carbon capture ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ renewables นะครับ เก็บไว้ในรถ หรือแม้กระทั่งเรื่องของ synthetic fuels ที่เป็น low carbon นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ synergy แล้วสุดท้ายผมว่าคำตอบสุดท้ายก็คือเรื่องของไฮโดรเจน อันนี้คือสิ่งที่เราต้องช่วยกันทำเราช่วยกันผลักดันช่วยกันลงทุนนะครับ เงินที่เงินที่ได้มาโดยเฉพาะวันนี้มีการพูดถึงเรื่อง windfall tax ของปิโตรเลียมอะไรทั้งหลายแหล่ไม่ควรจะเอามาเป็น subsidies แต่เงินพวกนี้ควรจะ channel มาเพื่อจะมา support การสร้างระบบนิเวศใหม่อีกระบบหนึ่งนะครับที่จะช่วยให้เราอยู่กับฟอสซิลไปได้ แล้วเราก็มีความมั่นคงทางด้านพลังงานนะครับ แน่นอนครับที่วันนี้จะเล่าสองเรื่องนะครับ ก็ได้รับเกียรติจากท่าน จริงๆท่านก็เป็นบอร์ดบางจากด้วยนะครับ ท่านดรปรเมธีแล้วก็เลยเป็นประธานแบงก์ชาติด้วยเลยให้ท่านมาเล่าว่า อันหนึ่งก็คือระบบการเงินนะครับ taxonomies channel ให้เงินเนี่ยมาทำ green economy ได้ยังไง อีกอันหนึ่งก็คือ market mechanism หรือกลไกตลาดที่จะทำให้เงินเนี่ยของ private sector เนี่ยมาได้ยังไง ก็คือ carbon market ผมคิดว่า สอง ตัวเนี้ยเป็นสอง factor หลักที่จะ drive ให้ ecosystem หรือระบบนิเวศ ที่จะจะช่วยให้เราอยู่ร่วมกับโลกใบนี้ไปได้เนี่ยสามารถจะอยู่ได้อย่างยั่งยืนนะครับ Carbon sequestration นะครับวันนี้เราจะมีทั้งมากันตัวเป็นๆนะครับ แล้วก็ออนไลน์มาแขกหลาย ๆ ท่านเราอยู่ที่อเมริกาบ้างนะครับเวลามันก็ค่อนข้างดึกนะครับ เลยก็จะมีส่งวิดีโอมาบ้างหรืออะไรต่อมีอะไรนะครับ แต่ว่าที่เราคุยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ natural based solutions นะครับ หรือว่า science based solutions เนี่ยเราก็จะเอามาคุยกันนะครับ แน่นอนปลูกป่าง่ายสุดนะครับ เรื่องของพื้นที่ wetland นะครับเราก็เริ่มละนะครับ เรื่องที่หญ้าทะเลต่างๆนะครับที่เราที่ที่เราทำอยู่นะครับ เรื่องของการทำพื้นที่เกษตร เราร่วมกับสหกรณ์นะครับ จะมาทำพื้นที่เกษตรเป็นนาแห้งสลับกับนาเปียก ซึ่งจะลด carbon emission ได้ ต่างๆ เหล่านั้นก็จะเป็นกระบวนการที่ที่เราพยายามทำอยู่อ๋ออันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการที่สร้าง ecosystem ของทะเลนะครับ ถ้าเราเคยไปศรีราชาจำได้นะครับ เสาก็จะมีพวกหอยเหย พวกนั้นนะครับเป็นตัวดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์เลย เปลือกหอยที่อยู่ตามเสา ไอสัตว์ตัวเล็กๆที่อยู่ตามชายฝั่ง พวกนี้เป็นตัวที่ดูดดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ได้ดี วันนี้ไม่มีละ เราบอกว่ามันดูไม่ดูระคายเคืองตาไม่ควรจะมี แต่พวกนั้นคือคือคือระบบนิเวศที่ช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ตามธรรมชาตินะครับ หรือ Carbon Capture and Storage นะครับใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เราได้รับเกียรติจากคุณ Rob just mentioned that uh, you have one of the largest uh, carbon sequestrations on earth and
เอ่อคุณร็อบนะครับ
ว่าว่าว่าเขาทำอะไรกันยังไงที่ที่ออสเตรเลียนะครับมีเรื่องของ direct capture นะ direct capture ก็คืออากาศที่เราเห็นอยู่เนี่ยแหละครับเขาก็จะดึงอากาศมาแยกคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ฝังลงไปนะครับ เรื่องของ enhanced weathering ก็คือเขาบอกว่าไปปรับคุณภาพดินใส่พวกที่เป็นซิลิก้าลงไปเนี่ยมันจะช่วย absorb คาร์บอนไดออกไซด์ได้มากขึ้นนะครับ หรือเรื่องของทำทะเลให้เป็นด่าง พอเป็นด่างปุ๊บคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเข้าไปอยู่ก็จะจับตัวนะครับแล้วก็ฝังเข้าไปอยู่ในใต้ทะเลน้ำลึกอีกทีหนึ่งในลักษณะนั้นนะครับต่างๆเหล่านี้ก็เป็นเทคโนโลยีนะครับอีกการหนึ่งที่ที่ที่เดี๋ยวท่านปรเมธีเราฟังคือ taxonomies นะครับก็คือกระบวนการที่ให้สถาบันการเงิน ซึ่งในนี้ไม่ใช่ธนาคารอย่างเดียว อาจจะรวมถึงพวกกองบริษัทจัดการกองทุนรวมด้วยนะครับว่า Green Investment คืออะไรนะครับแล้วเนี่ยครับหลาย ๆ ประเทศเนี่ยมีเรื่องของ taxonomies มาแล้วนะครับประเทศไทยเองผมเข้าใจว่าปีนี้หรือปีหน้าจะประกาศแล้ว เพราะฉะนั้นก็เป็น sneak peek นิดหน่อยนะครับว่าท่านประธานเล่าให้ฟังว่าทาง regulator ของประเทศไทยคุยอะไรอยู่ในส่วนของ taxonomy ในส่วนนี้นะครับ ก็ย้ำอีกทีผมว่าเราเองก็มี pathway บางจากเรามี pathway ของเราอยู่พอสมควรนะครับแล้ว pathway ของเราหลักๆเลยก็คือว่า จากที่เราปล่อยอยู่ในโรงกลั่นเนี้ยหนึ่งล้านตันคาร์บอนต่อปี ภายใน สองพันสามสิบ เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์จะต้องลดลงจาก efficiency improvement นะครับเทคโนโลยีใหม่ๆ ต่างๆ ในโรงกลั่นจะต้องลดลงนะครับ อย่างเช่นเราเปลี่ยนจากโรงไฟฟ้าบวก boiler วันนี้เป็น cogeneration นะครับ recycle น้ำเรื่องของ coating ใน reactor เพื่อใช้พลังงานน้อยลง ต่างๆ เหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยคือเป็นการลดแล้วเราตั้งเป้าว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์จาก base year สองพันสิบเก้า นะครับ อีก สิบเปอร์เซ็นต์จาก emission เนี่ย offset โดยการที่เราทำปลูกป่าร่วมกับสหกรณ์นะครับ ร่วมกับกรมประมงกรมป่าไม้ต่างๆ แล้วก็เอกชนนะครับ อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์จริงๆ ก็คือเรามาช่วยกันสร้าง ecosystem ตรงนี้ แล้วเราก็จะไปเริ่มลงทุนธุรกิจที่เป็น low carbon อย่างที่ประกาศว่าบางจากน่าจะเป็นรายแรกในประเทศที่ลงทุน เอส เอ เอฟ Sustainable Aviation Fuels โรงงานคงจะสร้างเสร็จภายใน สิบห้า เดือน แล้วก็จะเป็นการตอบโจทย์ว่าต่อไป Jet Fuel เนี่ย ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์จากมาจากโรงกลั่นบางจากที่เป็น Bio Base เป็นต้นนะครับ นั่นคือสิ่งที่สิ่งที่เราเราก็ลงทุนอยู่ แล้วสุดท้ายก็คือระบบนิเวศที่เราที่เราช่วยกันนะครับ ผมก็หวังว่าอ๋อที่สำคัญที่สุดอีกอันหนึ่งก็คือ กรกฎาคมปีที่แล้วนะครับเราตั้ง Carbon Market Cap เราฟอร์มกับกลุ่มเล็กๆนะครับประมาณ สิบ กว่าเจ้า นะครับวันนี้ก็ snowball ขึ้นมาประมาณสัก สามถึงสี่สิบ เจ้านะครับแล้วก็มีการซื้อขายทั้ง ทั้ง T-World ทั้ง I-World แล้วก็ Gold Standard คือผมคิดว่าวิธีการที่ให้เอกชนสุดท้ายเนี่ยมา participate ได้ก็คือต้องมี Carbon Market หรือ Carbon Tax นะครับวันนี้ถ้าหลักเศรษฐศาสตร์เขาก็เรียกว่าพวกที่ใช้ fossil fuel เนี่ยสร้าง externalities นะครับเปรียบเสมือนหนึ่งคนขับรถสิบล้อรถเทรลเลอร์ ต้องจ่ายค่า toll แพงกว่าเพราะพวกนี้มันทำให้ถนนพังเร็วกว่ารถเก๋ง มันก็เหมือนกัน heavy polluters ไม่ว่าจะเป็นโรงกลั่น petchem โรงเหล็กโรงซีเมนต์ ก็น่าจะเหมือน รถ truck ที่วิ่งอยู่บนทางด่วน จะต้องมีการมีต้นทุนที่เพิ่มขึ้นเพราะว่าเป็นคนที่ทำให้มี โลกมันร้อนขึ้น ซึ่งกลไก Carbon Market Cap ตรงนี้มันจะเป็นตัวช่วยบวกกับ Carbon Tax ในลักษณะนั้นนะครับก็เป็นไอเดียเล็กๆนะครับจากกลุ่มบางจากซึ่งก็เป็นกลุ่มเล็กๆที่อยากจะเล่าให้พวกเราฟังว่าจริงๆความเป็นจริงคืออะไรความเป็นจริงคือ มันไม่ใช่ปิดสวิตช์นะครับ transition จริงๆคือ renewable ไม่ใช่คำตอบคำตอบเดียว จริงๆคือเรายังต้องใช้ฟอสซิลอีกนาน แล้วเราจะกำจัดฟอสซิลได้อย่างไรนะครับ ผมชอบที่ที่ที่โตโยต้าพูดซึ่งเขาก็บอกว่าถ้าคาร์บอนคือปัญหาทำไมเราต้องเลิกฟอสซิล แปลง่ายๆนะครับ ถ้าคุณติดโควิดทำไมต้องฆ่าตัวตัวคุณทิ้งไป คุณฆ่าโควิดสิครับการฆ่าโควิดก็คือฆ่าไวรัสแต่ว่าชีวิตคนยังอยู่ เหมือนกันครับฟอสซิลถ้าปล่อยปัญหาคือปล่อยคาร์บอน เรากลับเก็บคาร์บอนสิครับ นะครับแล้วสุดท้ายนะครับผมก็คิดว่าสุดท้ายมันจะได้อยู่ร่วมกันนะครับระหว่างระหว่าง การเติบโตทางด้านเศรษฐกิจนะครับการอยู่ร่วมกันสังคมแล้วก็รวมถึง อุ๊ปส์หมดละนะครับแล้วรวมถึงโลกโลกที่ที่จะ sustainable ในประมาณนี้นะครับผมก็ขออนุญาตใช้เวลาเกินไปนิดนึงแต่ก็คิดว่าได้ถ่ายทอด message ที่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 อยากให้พวกเราทุกคนได้ได้ทราบได้เห็นกัน เป็นอีกมุมมองหนึ่งซึ่งผมคิดว่าอาจจะต่างกันที่เราได้ยินมาตลอดปีนี้ทั้งปีแต่ก็เป็นความจริงที่เป็น hard fact ที่เราก็ต้องยอมรับมันเหมือนกันนะครับขอบพระคุณครับ
ครับขอกราบขอบพระคุณนะครับ